Hello.
อะไรคะเนี่ย อ๋อ เส้นต๊อกค่ะ นะคะทุกคนมาทานหมูกระทะด้วยกันค่ะ หมูกระทะในรอบปีนะคะ ครั้งแรกในรอบปีค่ะ เพราะว่าปีนี้เรายังไม่ได้ทานหมูกระทะเลยค่ะ ใกล้จะได้กลับไทยแล้ว เราก็เลยจัดหมูกระทะซะเลย นี่นะ ดูนะ <laughs> เรียงเส้นต๊อกดีเนาะ ใส่ไป ใส่ไป ทุกคน เริ่มแล้ว เริ่มได้กินแล้วค่ะ นี่ กลับหมูซะหน่อย กลับหมูหน่อย นู่นน่ะ <laughs> มีโชว์ด้วย เอ้ย โอ้ <laughs> ควัน ทานเลยค่ะ โอเค โอ้ ไม่ร้อนเหรอ Not hot? โอ้
Mm.
ที่รัก ที่รัก คอแห้งไหม คอแห้งไหม
Cheers.
Cheers. อื้อหือ อื้อหือ ขมดีแท้ ขมอำลำเลย จัดไป วันนี้จัดหมูกระทะจุกๆ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ กินยังไงเหลือ อื้อหือ หนีบเอา หนีบเอาเลยนะเธอ ตะเกียบมีก็ไม่ใช้ ใช้ที่หนีบนี่แหละ สบาย สะดวก สะดวกของลุงเลยจ้า ไม่ทันใจลุงแล้วกิน <laughs> I think cook already, honey.
Yeah, turn it down.
Not turn off นะ Just turn down.
Yeah.
โอ้ย ไหล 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 อ้าว โอ้โห แซ่บ โอ้ย ลืมใส่ I forget this one.
Mm-hmm.
ลืมใส่ นี่เลยจ้า ใส่ลงไป ใส่ลงไป กินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็หมด ไม่ต้องรีบร้อน เพราะเราทานที่บ้าน อร่อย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 จัดไปเลยค่ะ อ้ำ ไม่แน่เออถูกใจลุงจริงๆแม่บ้านบนอยากทาน หมูกระทะค่ะเราไม่ได้ทานมา ปีนี้เรายังไม่ได้ทานนะว่างี้ ลุงก็บอกเออวันนี้เราก็จัดจริงๆค่ะเรียบร้อยค่ะ โอ้ <laughs> ร้อน ใจเย็นๆไม่แย่ง <laughs> มีเป็นหม้อ แซ่บไหม แซ่บโอ้แซ่บแซ่บจริงอะไรจริงโอ้โหไม่เป่าเลยนะ You don't need to blow first no ไม่เป่าโอ้ยลวกลิ้นโอ้พ่อลิ้นจระเข้ โอ้ไม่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 แล้วจ้ะไม่แล้วจ้ะ Burn already burn already โอ้ หยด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 ซะเนาะ